สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมนิมฟุงนะครับ วันนี้เราเล่นเกม GTA Vice City Story นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในภาคนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อน GTA Vice City ภาคพระเอกทอมมี่ก่อนเลยครับ โดยภาคนี้นะครับจะเล่าถึงวิกเตอร์แวนนะครับ ที่เป็นนายทหาร ซึ่งที่ผมเล่นอยู่เนี่ย เป็น PSP เวอร์ชันมือถือนะครับ ก็หามาโหลดได้เนาะ อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นี้เลยครับ skip ก่อน โอเค ก็โหลดเข้าเกมทันทีครับ ไม่ลังเล อันนี้ผมเล่นมาสักพักแล้วนะครับ โอเคครับก็ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นรถก่อน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ กดตัว X นะครับ โอ้ โทษทีเพื่อน โทษทีเพื่อน sorry sorry โอเคครับ กดสี่เหลี่ยมเบรก กด L กด L เพื่อที่จะแบบ โอเค จอด โอเค กดตัวนี้ยิง โอเคครับ ทำ quest เลย ก็เสียง cutscene มันเมื่อกี้ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่าใช่ตัวเต็ม โอเค เสียงวิทยุก็ไม่มีด้วย ก็ต้องขอปิดเนาะ เพราะว่ามันจะมีลิขสิทธิ์นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปที่ แถวท่าเรือนะครับ โอเคครับ ตรงนี้จะแตกต่างจากภาค Vice City นิดนึงเนาะ นี่ครับ มอไซค์ตำรวจ ไม่มีแน่นอน ถ้ามีก็ภาคแซนกับภาค 5 นี่ขี่บนฟุตบาทครับ ตำรวจไม่ว่า โอเค เบรก
You drive like you're in rank.
ตรงนี้ก็เป็นสนามบินเมือง Vice City นะครับ โอเค เลี้ยวซ้าย ตรงนี้ที่จริงแล้วในภาค Vice City นะครับ มันไม่มีตรงที่เลี้ยวครับ แต่ตรงเนี้ย มันจะเป็นทางกั้นครับ ถ้าตรงนี้จะเป็นโชว์รูมรถ อันนี้ก็คือภาพใน GTA Vice City ครับ จะเป็นโชว์รูมใหญ่ๆ แต่นี่มันอดีตอยู่นะครับ โอเค ไปเลย คันสีเหลืองไปไหนเนี่ย ขี่บนทางเท้า ขนาดกรุงเทพนี่วินมอเตอร์ไซค์ยังขี่บนทางเท้าเลย โอเคครับก็ ใกล้ถึงละ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามนะครับ มี 62 คนแล้ว ขอบคุณด้วยนะครับผม มอเตอร์ไซค์ไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ มองไม่เห็น มองไม่เห็น โห เกมยุคเก่าก็เงี้ยนะครับ โอเค ใกล้ถึงละ ข้างโกดังท่าเรือเลย โอเค ถึงละ ก็ มันน่าจะเป็นที่ซ้อมยิงปืนนะครับ ลูกโม่หมดเลยครับ แต่นี้ เดี๋ยวแตกเพื่อนเลย โอเค skip แล้วกัน โอเค ไป เอาลงทำไม กดผิด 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 ขออภัยนะครับ โอเค ไปที่ Field O Plans เดี๋ยวไปส่ง โอ้ มีรถขยะด้วย โอเคครับ ถึงละ
I've been having trouble with them cholo boys.
มันจะมีเสียงแค่บางช่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเอาอาวุธออกมาก่อน ต้องใช้รถว่ะ แต่ไม่เป็นไร กด R ค้างแล้วก็ปุ่มวงกลม โห จะทำได้ไหมเนี่ย
Kick your ass!
มัน เดี๋ยวผมขอกด โอเค ผมก็พอกดได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวผมออกห่างก่อน มันยากอ่ะ โอ้โห โอ้โห เกิน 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 เอาตำรวจไล่ ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย แมว แมว
Let's dance, you fairy.
โอเคครับ มัน
Solo kill you good, pendejo.
เออ ปล่อยครับ อย่าลุม อย่าลุม ไม่ลุม ไม่ลุม โอเค ล้มหนึ่งคนละ เตะด้วย อุ๊ย อย่าเพิ่งเล่น นี่แน่ เตะ เรียบร้อยครับผม โอเค ตอนนี้ เดี๋ยว พี่ตำรวจ พี่ตำรวจ พี่ตำรวจใจเย็น พี่ตำรวจใจเย็น ไม่เอา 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 กดอะไรวิ่งมาเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร นี่ กด ไปไปไป
Gonna beat your
ไม่เอา ไม่เอาพี่ เอาพี่ตำรวจ โอเค เพราะฉะนั้นผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับ ตัด โอเคครับ ตอนนี้ก็ขับมาถึงแล้วนะครับผม ก็เล่นเลือดซะไม่เหลือครึ่งเลย โอเค ถึงละ ส่ง quest ครับ 100 โอเคครับ ได้100 บาท ข้อความครับ Aren't in don't get into any trouble เดี๋ยวเอาเลือดก่อน จัดนาย โอเค ตอนนี้ก็ภารกิจมีเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไป save ก่อนนะครับ อุ้ยลงทิศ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 ลงทาง โอเค นี่คือบ้านพักเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ save ก่อน โอเค ก็ตอนนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มี อ๋อ ภารกิจก็มีเหมือนเดิมนะครับ กด L กด L กับ ไป เดี๋ยวเราไปทำภารกิจอันต่อไปเลยนะครับ เอาจะลงทำไม กดผิด กดผิด ต่อตรงนี้แหละ โอเค ก็ภารกิจต่อไปครับ เหมือนเจอรี่เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ไปเจอฟิลที่ his older plan เพราะฉะนั้นผมขอตัด โอเค ตอนนี้มาถึงละ ที่บ้านฟิลนะครับ โอเค เราเจอกับฟิลละ นี่คือรถคันนี้ Look for Mary around Viceport เพราะฉะนั้นผมจะขอตัด อ๋อ มารับ
Do you know Mary?
โอเคครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอตัด โอเค ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับสำหรับปาร์ตี้ โอเค ถึงไวมาก เพราะก็ต้องตัด
Get off me, man.
เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิงระงับก่อน
Ease off of me.
ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นต่อยแล้วกัน ลูกผู้ชายดี ตัวหนึ่ง เฮ้ยอย่าทำ อย่า อย่า อย่าทำผู้หญิงไม่ดี ต้องหยัดน้ำ เตะ โอเค ไปที่ Fort Spectre เอา คันไหนดี
Easy, muscles.
เอาสีแดงแล้วกัน สีแดงแรงสุด สีแดงแรง2 เท่า จะลงทำไมกดผิด เขากดผิดอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้น ตัด โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ โอเคถึงละ ที่ค่ายทหารนะครับ เอามีทหารคุมด้วย แปลกๆนะเนี่ย ขออภัยครับ ข้อความเข้า
Explain why there's
และก็ไม่มีซับด้วยนะ ครับ
under your bed?
เหมือนกับว่าน่าจะเจอกัญชาใต้เตียงนะครับ อ๋อ เราถูกจับได้ ว่าซุกกัญชาไว้ใต้ที่นอน อ้าวเป็นคนปกติเลย เศร้าใจวิกเตอร์ โอเคครับ ฟิลบอกฉันมีงานให้นายทำนะ โอเค เดี๋ยวฉันไป อุ๊ย ตัด โอเค ถึงละ ตอนนี้เราก็ได้บ้านใหม่ครับ เอาเสร็จภารกิจ โอเค มีลงรถ โอเค เดี๋ยวผมขอเข้าไปเซฟก่อนนะครับ โอเค บ้านพักเรา โอเค เอาเลือดก่อน ดูก่อนว่าชุดมีอะไรให้เปลี่ยนมั่ง โอเค มีอะไรให้เปลี่ยนไหม ชุดเดียว โอเค เซฟก่อน โอเค ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ